วันนี้จะมาในหัวข้อเรื่อง ใครจะมองเราอย่างไรก็ไม่เท่ากับเรามองตัวเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอฝากหนึ่งศีลธรรมบางครั้งคุณอาจจะเคยเห็นบางคนที่มีบางอย่างที่คุณไม่มีนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกขาดอะไรบางอย่างใช่ปะแต่จริงๆแล้วคุณเกิดมาเพื่อที่จะแตกต่าง แล้วคุณก็สมบูรณ์แบบมาอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดในทั้งหมด <laughs> ในคุณที่งดงามเสมอ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองคนอื่นว่าแบบทำไมด็อกเตอร์ถึงแบบเขาเกิดมาเขาเก่งภาษาจัง ทำไมเขามีความรู้โน่นนี่นั่นจัง หรือคุณตู่เขาเอ้ย คุณต่อทำไมเขาแบบสวยน่ารักเบิกบาน หรือว่าพี่ปูเขาทำไมเก่งอสังหา จัง ทำไมเราไม่ได้เก่งเหมือนเขา หรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่เนาะ จริงๆเราทุกคนต่างก็มี ความพิเศษ ที่มันเป็นเฉพาะด้านของคนคนนั้นนะ ที่มันเกิดมาไม่เหมือนกันสักคน เนี่ยแหละคือความงดงาม ถ้าเกิดว่าทุกคนนะจะมาทำอสังหาแบบพี่ปูมันก็จะไม่ปังใช่ปะ เพราะว่าทั้งโลกนี้มันก็จะทำอสังหาทั้งหมดเลย มันต้องมีคนนึงที่แบบว่า ใช่ความแตกต่างคือความสมบูรณ์แบบเนาะ ก่อนหน้านี้เราไป เหมือนช่วงก่อนหน้านี้เตยก็มีการไปดู Human Design มาใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ แต่ละคนจะได้คีย์ที่มันไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นครูอั๋นเนี่ย เล่าให้เตยฟังว่า สิ่งที่ครูอั๋นได้คีย์ก็คือการที่ไม่ต้องไป ต้องการการยอมรับจากคนอื่นอะซึ่งตรงกับหัวข้อนี้ด้วยว่าต่อให้คนอื่นจะมองเรายังไงก็ไม่เท่ากับเรามองตัวเอง ข้อนี้สำคัญมากเลยนะ แล้วเตยอยากให้ทุกคนอะเดินมาให้ถึงจุดนี้ ส่วนเตยเองอะในสิ่งที่ได้จาก Human Design เนาะ เตยก็ด้วยความที่บางทีเราไปดูจุดประสงค์การเกิดบางทีของแฟนของแม่ของเพื่อนของเพื่อนของอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เห็นถึงความหลากหลาย ก่อนหน้านี้เตยจะชอบในแบบของตัวเองก็คือฉันเกิดมาเพื่อที่ฉันจะมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อที่จะเป็นความรัก ฉันเกิดมาที่จะเป็นแบบ เพื่อที่จะมาเข้าถึงปัญญากระจ่างตื่นรู้ไพศาลไร้ที่สิ้นสุดอะไรเงี้ย เราก็จะมีความชอบในแบบของเราใช่ไหม เกิดมาเพื่อที่จะมีการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ แล้วคราวเนี้ยพอเราชอบในด้านเนี้ย แล้วมันทำให้เตยอ่ะ ส่วนหนึ่งก็คือแบ่งแยก แบ่งแยกก็คือบูลลี่คนที่ไม่ได้เลือกเหมือนเรา คนที่ไม่ได้เลือกการเป็นความรัก ไม่ได้เลือกปัญญา ไม่ได้เลือก ไม่ได้เป็นเหมือนเราอะที่จะมาชิลๆ slow life ดุ่มๆ แล้วคราวเนี้ยพอเราไปเหมือนเราไปช่วงที่ผ่านมาไปดู Human Design เนาะ แล้วมัน ตอนแรกจะเห็นของแฟนก่อน แต่ก่อนเตยก็จะชอบว่าให้แฟนใช่ปะ เหมือนแฟนเขาจะชอบพูดถึงแบบ ธุรกิจหรือว่าความสำเร็จ ซึ่งจะเป็นอะไรที่เตยได้ยินแล้วเตยไม่ชอบ ก็ไม่เชิงไม่ชอบหรอก แต่ว่า เรารู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อที่เราจะมีความสุข เราเกิดมาเพื่อที่เราจะมา ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ เราเกิดมาเราเพื่อที่จะมา เป็นความรักหรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่ alignment หรือนู่นนี่นั่น แล้วพอเราเห็นใครพูดอะไรที่แบบเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แก่น อะไรก็ว่าไป แต่ก่อนเราจะคิดอย่างนี้ แต่พอคราวเนี้ย เราก็มาเข้าใจว่า อ๋อ แต่ละคน มันเป็นการสร้างของซอสเนาะ energy ที่สร้างทุกคนมาที่มันแตกต่างกัน ที่มันไม่เหมือนกันเลยสักคน แล้วมันทำให้เราเข้าใจแม้กระทั่งในอีกพลังงานหนึ่งที่บางทีเราอาจจะมองว่าเหมือนเขาเป็น contrast หรือเป็นด้านลบ แต่จริงๆกลายเป็นเราเวลาเราเห็นอะไรแบบเนี้ย แล้วเราเห็นเป็นความสวยงาม ว่าเขาคือซอสที่แบบ source energy สร้างมาเป็นเขา แล้วมันงดงามใน character นั้นของเขา จากที่เราคิดว่าเรา allow อยู่แล้ว เป็นความรักมากแล้ว ให้อิสระคนมากแล้ว เรารู้สึกว่าให้อิสระคนนี้ขึ้นไป ทุกคนรู้ไหมว่า เตยอะ ของแม่เตยเนาะ เตยไปดูของแม่ แม่เตยเป็น information keeper ก็คือหมายถึงว่าจะเป็นคนที่ ไปเจอประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็เอามาเล่าให้คนฟัง ซึ่งแม่เตยเป็นอย่างนั้นเลย คือเป็นคนที่แบบบางทีโทรคุยก็ไม่รู้เล่าเรื่องใครบ้าง แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าแม่พูดเรื่องอะไรอยู่ แม่พูดเรื่องอะไร โอ้ยคนนั้นแล้วแม่ก็ไปเจอป้าคนนี้แล้วลุงคนนี้ก็เป็นอย่างนั้นแล้วคนนั้นก็มาอย่างนี้ป้าคนนี้ลูกคนนั้นหลานคนนั้นหลานคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนเราก็ไม่เข้าใจ แต่พอคราวนี้เรารู้เราก็สามารถที่จะ allow ได้อีกยิ่งขึ้นไปว่าโอเคมันแต่ละคนเขาก็เป็นธรรมชาติของเขาในแบบนั้น มันก็กลายเป็นรู้สึกว่าallow ได้มากกว่าเดิม รู้สึกแบบเข้าใจในภาพกว้างได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวฝากอีกสักหนึ่งข้อ อันนี้มาจากหนังสือเสียง22ศีลธรรมนำพาชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็คือ พอดีเพิ่งได้ไปย้อนวันนี้ พอดี เห็นครูอั๋นคอมเมนต์ ก็เลยได้ไปฟังตาม แล้วรู้สึกชอบเนาะทุกคน มีบทย่อยนะ CF ได้ เท่าไหร่อ่ะ 1,590 มั้ง ราคาน่ะ ราคาทำให้เป็นราคาที่แบบเข้าถึงง่าย เพราะว่าชอบ ส่วนตัวชอบ รู้สึกว่ามันแพงมาก แล้วอยากให้คนฟัง มันเป็นแก่นล้วนๆเลยเนาะ คืออับราฮัมฮิกบอกว่ามนุษย์ส่วนมากอ่ะอยากจะให้เศรษฐกิจดี อยากที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในการกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะ ก็คืออยากที่จะให้คนอ่ะเขาจับจ่ายใช้สอยใช่ไหม ไม่ว่าจะทำเป็นเราชนะคนละครึ่ง หรือว่าจะทำเป็นให้เงินดิจิตอลหรืออะไรก็ช่างอ่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้คนอ่ะเขาจับจ่ายใช้สอยในระบบเศรษฐกิจให้เงินมันหมุนเวียนอ่ะ อันนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ว่าใน vibration ที่ขัดแย้งความคิดที่ขัดแย้งก็คือ เวลาคนที่เห็นคนอื่นโชว์รวยอ่ะ โชว์รวยว่าแบบ คนนี้แบบซื้อรถหรูซูเปอร์คาร์หรือช้อปปิ้งรัวๆหรือไปเที่ยวรัวๆหรือนู่นนี่นั่น คนก็จะ anti ไม่ชอบว่า คนเนี้ยฟุ่มเฟือย คนเนี้ยโชว์รวย ซึ่งบางครั้งมีบอกว่าอันเนี้ย มันเป็นความคิดที่ขัดแย้ง มันเป็นจริงๆ มันเป็นสิ่งที่บล็อกคุณอยู่ เพราะว่าคุณมอง มันเหมือนลึกๆ คุณมองว่าคุณตรงข้ามกับสิ่งนั้น คุณมองว่าคุณอยู่คนละขั้วกับคนรวย คุณมองว่าเหมือนคุณเป็นคนที่ไม่ได้รวย แต่คนรวยคืออีกแง่นึง แล้วคุณก็เหมือนด่าเขา เอาง่ายๆเหมือนคุณด่าคนรวยทั้งที่ลึกๆจริงๆมนุษย์ทุกคนอยากรวย อันนี้จริงๆมันเป็น vibration ที่ขัดแย้งอยู่ แล้วก็เลยมีคนถามว่าเราจะทำยังไง เวลาทำก็คือให้เรารู้สึกเหมือนเราเป็นเขา รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน รู้สึกว่าใช่เลย ฉันก็เป็นอย่างนี้แหละ ฉันก็แบบมั่งคั่งร่ำรวยเงินฉันมันก็มีเหลือเฟือ ช้อปปิ้งรัวๆ เที่ยวรัวๆ แบบนี้เลย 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 เราคือพวกเดียวกัน หนึ่งเดียวกัน หนึ่งเดียวกัน เข้าใจไหมคะ พูดเร็วไปปะนะคะ สวัสดีค่ะ พี่พิงค์คนสวยเนาะ และรวยมาก แล้วก็เป็นนางฟ้ามหาเศรษฐีที่ครบทุกด้าน เป็นคนที่พูดจาไพเราะ แทบจะไม่เคยพูดคำหยาบเลยสักครั้ง แล้วก็เป็นคนที่เป็นแม่ที่น่ารักมาก ลูกจนลูกทุกคนบอกว่าเขาโชคดีมากที่มีแม่เป็นพี่พิงค์ แล้วก็เป็นรักแฟนหลง แล้วก็เก่ง แล้วก็น่ารัก เป็นความรัก แล้วก็เก่งทั้งด้านการงาน แล้วก็หุ่นก็สวย เช้งกระเดะ การเงินก็คือเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ธุรกิจก็เก่ง จิตวิญญาณก็ตื่นรู้สุดยอด ว้าว เขียวขจีสุดๆ ใช่ไหมคะ